สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับผม มื้อนี้เช้านี้ผมอยู่ตลาดเช้าวันพุธ อำเภอตระการพืชผล จังหวัดอุบลราชธานีครับ เป็นตลาดนัดเช้าวันพุธ ตลาดคิวรถครับเพิ่นเอิ้น ผมก็เพิ่งมาครั้งแรกครับผม เดี๋ยวเข้าไปเลาะนำกันครับ ว่าเพิ่นมีหยังแหน่ เห็นหลายๆ ช่องเพิ่นมาถ่าย เพิ่นมารีวิว มันก็มีสินค้าหลากหลายเนาะครับเนาะ แต่ว่าผมก็เพิ่งเคยมา ไปเลาะเบิ่งนำกันครับผม ว่าเพิ่นมีอิหยังแหน่ช่วงนี้ อาหารตามฤดูกาลบ้านเฮา มันมีสินค้าอิหยังมาแหน่ ไปเบิ่งนำกันเลยครับผม เฮ้ย แดดกำลังขึ้น ตะเว็นกำลังขึ้นครับ เช้าวันพุธที่ 16 เมษายน 2568 ครับผม ดูนะ บรรยากาศตลาดนัดบ้านเฮา สินค้าสินขาย มีอีหยังแหน่ เฮ้ย อีหล่าน้อยขายอีหยังเนี่ย <laughs> ขายกินนูนบ่เว้ย คือนั่งอยู่เจ้าความเด้อ <laughs> เพิ่นเอิ้นกินนูนอีหยังนี่ครับ กินนูนโมนเฮานี่บ่เหรอ โอ้ ขายจังได๋ครับ โทษนะครับเด้อ เบิ่งแหน่ ขายจังได๋ครับ โอ้ย
100 โตต่อ 120
100 โตต่อ 120 บาท โอ้ เฮาไปขุดเอาบ่ครับ แบบนี้ เฮ็ดจังได๋
บ่ค่ะ ไปไต่
มันอยู่นำใบไม้น่ะบ่ครับ
แม่นค่ะ
โอ้ แม่ไข่พร้อม โอ้
60 บาท
อันนี้ถุงน้อยนี่บ่ครับ
แม่นค่ะ
ถุงน้อยนี่ 60 บาทเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ มีได้แม่กิน
เขาเจ้าเอาไปขั่ว เอาไปตำแจ่วตำป่นนี่บ่ครับ
แม่นค่ะ
โอ้ เอานะ
อันนั้น 100 โตต่อ
100 โตต่อ 120 แมงกินนูนโมนแม่ไข่ <laughs> อันนี้เพิ่นเอามาแต่ฝั่งลาวบ่ครับ เพิ่นเอามาแต่ไทยเฮา
บ่ค่ะ ฝั่งเฮานี่แหละค่ะ เพิ่นไปไต่เมื่อคืน
โอ้ นึกว่ามันของมาแต่ฝั่งลาว โอ้ ของบ้านเฮาเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าต้องไปไต่เอาเนาะ
จ้ะ
พุ่นน่ะ แม่ไข่ อยู่นำใบไม้แล้ววะ <laughs> โอ้ กินนูนโมนน้อยเด้อครับเด้อ 100 โตต่อ 120 ครับ ตลาดเช้าวันพุธตระการเฮาครับผม นั่งขายอยู่กับแม่น้อยๆ นะครับ ครับ เลาะเบิ่ง เลาะเบิ่ง โอ้ ผักหมี่สี่ใบหลายเด้อครับเด้อ โอ้ย บักถั่วดิน ผักอีหยังพุ่นน่ะ บักอือ หนังแห้ง โอ้ จิกนูนก็มีเด้อครับเด้อ อัน กระหมองหมูบ่ครับ งัว จักบาทครับนี่ 200 เด้อครับเด้อ กระหมองงัว กระหมองงัว 200 แมงแคงจิกก็มี โอ้ พุ่นแม่เรากำลังแพ็คเลย <laughs> จานจักบาทครับนี่แมงแคง 100 เด้อครับเด้อ แมงแคงหากินยากเด้อครับ ไข่มดแดงก็มี ฮวกก็มี แม่เราใส่ขี้ให้เรียบร้อย โอ้ย ดอกกระเจียวขาว ส่วนมากเขาสิเห็นแต่ดอกกระเจียวแดงนะพี่น้องเด้อ ดอกกระเจียวขาวก็มา กระเจียวจักบาทครับแม่
ดอกกระเจียว 50
50 บาทเด้อครับเด้อ ดอกกระเจียวขาวบ้านเฮาเริ่มออกแล้ว ถืกฝนวังหนึ่งหั่นนี่ <laughs> ดอกกระเจียวขาวบ้านเฮาพุ้นน่ะ หรือว่าปลาแดกปลาร้าของแม่เราเป็นปุกเลย อู้ย ปุกเท่าไหร่แม่
ปุก 150
150 เด้อครับเด้อ เพิ่นเอาปลาอีหยังนะแม่นี่เฮ็ด
ปลาสร้อย ปลาขาว
ปลาสร้อยปลาขาวเด้อครับเด้อ ปุกละ 150 เต็มกระปุกเลย ปลาน้ำโขงเด้อครับเด้อ
ซุมแม่ค้าตื่นสวยเขาเจ้ามาหั่นล่ะ ได้หยังเนี่ย
เอาหยังคะ
แข้งบ่
โอ้ย แม่นอีหยังล่ะบาดนี้ กระสอบบักพริก กระสอบบักพริกเราเด้อพี่น้องเด้อ ก็ได้เท่อยู่ ปลาค่อ ปลาค่อ พอแล้วก็บ่หลายปานใด ปลาก็สิเบิดแล้ว หอยนะครับ หอยหมากหอย เอาไปพุ่นแล้วครับ แม่ แมงแคงจักบาทครับเนี่ย
100 เดียวจ้า
100 เพิ่นเอิ้นแมงแคงอัน แมงแคงจิกนะบ่ครับ
แม่น แมงแคงจิกนะ
แมงแคงจิก 100 เด้อครับเด้อ โอ้ย
บ่จื่อกันมาเนี่ย แม่กุ๊กกิ๊ก
ไอ้ขายอยู่ร้านจานเนี่ย ผมก็ว่าอยู่ ผมคือคุ้นๆ ว่ะ โอ้ มันแต่ว่าวันพุธก็มาพี้ ไอ้นี่ก็มาพี้ เฮ้ย กลับไปพุ้นอีกยามบ่าย
ลูกสาวอยู่
โอ้ ผมก็ว่าอยู่คือคุ้นๆ นะ ว่าพ่อแม่เราอยู่พี้นะครับเด้อ ปกติเราก็ขายอยู่ร้านจานแน่ ลูกสาวขายแน่เนาะครับเนาะ
จ้า ลูกสาว
เออ
แม่กุ๊กกิ๊กจ้ะ
ครับ ว่าอยู่ อยู่พุ้นมีแต่ไอ้น้องกิ๊กอยู่เนาะแม่เนาะ เออ เพิ่นได้หยังขายแน่ล่ะมื้อนี้ อยู่พุ้นมีอึ่งอยู่บ่แม่อยู่
เออ เมื่อวานก็มีสองสามส่วนก็มีอยู่
มันก็สิมีแน่อยู่เนาะครับเนาะ ครับ เดี๋ยวเรามาขายอยู่พี้ล่ะ ร้านดอกจานก็สิเป็นน้องกิ๊กขายคือเก่าเด้อครับเด้อ สินค้า นี่แม่เรามาขายอยู่พี้ โอ้ คนเริ่มหลายแล้วเด้อครับเด้อ คนเริ่มหลายแล้ว โอ้
หน่อไม้เด้อค่ะเด้อ
หน่อไม้ลาวฝานให้พร้อม <laughs> 20 บาทเด้อครับเด้อ สดๆ เธออยากเอา
นี่ค่ะ ซื้อเขาพุ่นน่ะ
เธออยากเอาไปฝานเองก็ได้
เอาไปฝานเองก็ได้ค่ะ เอาแก้วหลาย
โดนซ่อนเด้อครับเด้อ เราฝานให้เรียบร้อย 20 บาท แกงใส่ผักใส่หมี่เข้าไป แกงกินบ่เบิด บักพริก เอ้ย 20 บาทเลยครับเด้อ บักพริกเรา เอ้ย สดๆ เลย เก็บมาใหม่ๆ เลย ซิมได้ <laughs> โอ้ย บ่ซิมนำดอก <laughs> ซิมบักพริกแล้ววะ บักพริกซิมได้ ซิมฟรี
ซิมโลด
โอ้ย บักพริกซิมฟรีแล้ววะ โอ้ย บักหอยแม่เรา คุณนะ โอ้ย หน่วยใหญ่ๆ เลยนะครับเด้อ จานละ 20 บ่แม่นี่
แม่น
อ๋อ 20 บาทได้บักหลายเด้อพี่น้องเด้อ ของบ้านเฮา คุณนะ โอ้ แม่เรามีกินนูน กินนูนเด้อครับแม่ เท่าใดครับ
กินนูนถุงละ 70 บาท
กินนูนมูนเท่านี้บ่ครับ
บ่แม่นกินนูนมูนเนี่ย กินนูนนั่นน่ะ กินนูนแดง
เพิ่นเอิ้นกินนูนแดง อันนี้เฮาไปขุด เฮาไปไต่เอาแม่
ไต่
โอ้ แล้วอันเพิ่นเป็นกินนูนที่เพิ่นอยู่นำเหง้าไม้ที่ไปขุดคนละอันบ่ครับ เพิ่นบ่ทันลงบ่ตอนนี้ ตอนนี้เพิ่นยังกินใบไม้อยู่ โอ้ เพิ่นไปไต่เอาเด้อครับเด้อ กินนูนมูนแม่ไข่ โอ้
นี่ไงบ่มีแม่
ครับ สินขายเฮา เลาะเบิ่งเรื่อยๆ ครับผม เพิ่งเคยมาครั้งแรก จักเฮาก็บ่ฮู้ว่ามันสิมีอีหยังแหน่อยู่ข้างหน้าเฮา ไปนำกันครับผม ไปพร้อมกันกับลูกค้านี่ละ ไปพร้อมกันกับลูกค้าพุ่นว่า เว้าเรื่องพ่อค้ากับลูกค้า ไปพร้อมกันกับพี่น้อง FC ที่เบิ่งนี่ล่ะครับ
เก็บดอกแค เขาลวกดอกแคได้มัน
เจ้าคนซ่อนเนี่ย โอ้ย อีปูนา อันบ่ทันดองถุงเท่าไหร่ครับปูนา
40 ค่ะ
40 บาท ป๊าด เพิ่นคือดูไปขุดยามนี่ยังมีอยู่เนาะ
เอานำเพิ่นค่ะ
โอ้ย ถุงละ 20 ติครับ 40 บาท ผมก็ว่าอยู่ คือสิได้หลายคักแท้ <laughs> ครับ โอ้ย มันเริ่มขุดยากเด้อ อันเขาดองแล้วเด้อครับแม่
ดองแล้ว 30
ดองแล้ว 30 เด้อครับเด้อ มีแบบดองกับบ่ทันดอง แคนาเฮาก็มี แนวกินบ้านๆ เฮาหลายเด้อครับเด้อ มาหาเลาะเบิ่งได้ครับ ตลาดเช้าวันพุธ ตลาดคิวรถตระการพืชผลครับ โอ้ย เอาไปพุ่นละ
เขาจะใส่เอาไปซอยเอา
เป็นจังใด ในบักขาม โอ้ กินซ้อน โอ้ย กินนูน บ่เป็นกินซ้อน กินนูน มันอยู่นำต้นหยังก่อน เราว่าบางหันพ่อ ส่วนมากมันอยู่นำต้นหยังนะพ่อ ต้นลำดวน มันกินใบอ่อนมันบ่ เขาไปหาไต่เอาครับ โอ้ ต้นลำดวนมันเป็นจังใด๋หือ ผมเคยเห็นแต่มันอยู่นำกินใบข่อยกับใบบักขามนะครับ คนละอันบ่หือเนาะ แต่ว่านี่มันตรงใหญ่เด้อนี่ ส่ำเล็บมือเหรอ ครับ แม่ไข่พร้อม เอาไปคั่วแล้วก็ตำป่นตำแจ่วจังซี่แหละ น้องหน่อไม้เรา โอ้ย งามขนาดเลย กำลังเก็บกำลังวาง นี่เด้อ อึ่ง <laughs> อึ่งนำแม่เรานี่เด้อ เพิ่นเอิ้นอึ่งหยังล่ะ หลายๆ อึ่งยาง แล้วอันที่เพิ่นเอาไปต้มกินมีไข่น่ะ อึ่งหยังคือแม่เพิ่นเอิ้น อันนั้น
ตัวไข่ก็มี ตัวบ่ไข่ก็มี
บ่
มีอึ่งผู้อึ่งแม่ เออ มันมีอึ่งผู้อึ่งแม่
โอ้ ถุงเท่าไหร่ล่ะครับเนี่ย
60
ถุงละ 60 บาท พอดีต้มอิ่ม พอดีต้มอยู่ แต่ว่าคันอึ่งอันนั้น 300 แม่นบ่ ผมว่าสิบ่ 400-500 พุ้นบ่จัก นี่พี่น้อง 60 บาท
เออ มีบ้านเฮาเนาะ บ่มี
ต้องถ้าฝนตกคือว่านั่นแหละ อึ่งเรามีอยู่สี่ห้าถุง ถุงละ 60 บาท อันนี้เพิ่นเอิ้นอึ่งยางบ่ โอ้ เพิ่นเอิ้นอึ่งยาง ต้มแซ่บคือกันเพิ่นว่า แม่เรามีดอกกระเจียวพร้อมเพิ่นว่า กระเจียวขาวบ้านเฮา มีทุกอย่างเลย ไปเฮา เราไปเบิ่งนำกันเรื่อยๆ ครับ สีสันบรรยากาศ ตลาดนัดบ้านเฮาครับ อำเภอตระการพืชผล ตลาดคิวรถ ตลาดเช้าวันพุธ ส้มผักเสี้ยนก็มี
อันนี้เราจะได้กินอยู่ เอาเจ้าไปแล้วสิ
ส้มผักเสี้ยน โอ้ หลายอย่างเลยครับ ตังมัดละ 10 บาท ผักต้นไม้ จ๊ะเอ๋ <laughs> ราคาอย่าง ขายไข่มดแดงเว้ย ฮะ จักบาทเนี่ย
50 บาทครับ
50 บาทจ้า <laughs> แมงแคงเนี่ย
แมงแคง 100 ครับ
แมงแคง 100 นะครับเด้อ คือมีหน่อยเด้อ สินค้าเจ้ามันเขาเบิดล่ะ <laughs> โอ้ย หัวกะเหลืออันหนึ่ง สินค้าเราสิเบิดแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เราขายดีหลาย สินค้าเราสิเบิดแล้ว แม่เรา หมากถั่วดิน ผักเราเฮ็ดไว้พี่น้องเอ้ย ยาวไปเบิ่งนำกันครับ ยาวยาว
บาทจะของขนมกินได้นะคะ
หมากพลู หมากหอย ผู้เฒ่าผู้แก่ครับ มานั่งขายหมากขายพลู
อาบน้ำกินหอมเขาเยอะนะคะ มันละลายง่ายค่ะ สมุนไพร
คนก็กำลังหลั่งมาเด้อพี่น้องเด้อ คนกำลังมาแล้ว
สมุนไพรค่ะ หอมเลยค่ะ
เห็ดของแม่เรา
มันละลายง่ายคือสบู่ทั่วไปแน่นอนค่ะ อันนี้ส่วนมากก็คือสบู่มาฟองหลายๆ มันจะเละไวค่ะ แต่ว่าตัวนี้บ่เปื่อยนะคะ เป็นสบู่เนื้ออัดแน่นเนาะ ค่ะ นี่ค่ะ ใส่ตะกร้าเลยค่ะ ซื้อไว้เลยค่ะ เพราะว่าบริษัทนานๆ ให้จัดรายการเทื่อนึงนะคะ บริษัท
สีสันบรรยากาศครับผม ตลาดเช้าอำเภอตระการพืชผล โอ้ พุ้นนะ แม่เราขายปลาแดกอยู่พุ้น หอมห่วยห่วยมาฮอดพี้ แต่ในโทรศัพท์มีกลิ่นเด้อพี่น้อง บรรยากาศคึกคักครับผม โอ้ บักนาวกองจักบาทครับ โอ้ย เก็บมาใหม่ๆ เลย เพิ่งเก็บมาสดๆ เลยนะครับเด้อ บักนาวบ้านเฮา 20 บาทกับ 40 บาท กล้วยก็มี
มันเป็นแบบนี้บอกว่าบ่รู้
หมากแงว หมากแงวแล้วว่ะ หมากแงวน้อยบ้านเฮา
เดี๋ยวนี้อยู่ถุงนั่นขอให้เจ้าชิม
นั่น ซิมนำแล้วว่ะ
นี่มึงดูแหละ มันหวาน
มันน้อยๆ แต่ว่ามันก็เป็นตาแซ่บอยู่เด้
มันบ่มีเนื้อ โอ้ย บ่มีในเด้
มันบ่มีเนื้อครับ บ่มีในยาย
บ่มีใน
อ๋อ นึกว่าบ่มีเนื้อเด้อ เรายังหัวเราะเลย อีหยังล่ะครับเนี่ย หว่านนี่บ่ โอ้ หอมอีหลีเนาะ ไปสุนยังคันได้กินอยู่ <laughs> ใจเย็นๆ กำลังเบิ่งอันนี้มันคือหอมแท้น่ะนะ
บ่มีใน
โอ้ย นี่แหม
หว่านหอม
คือหอมดีแท้เนาะ
หอมดีเด้
เฮาไปฝนยาฝนไอ้ใส่น้ำนี่บ่ครับ
เอาไปใส่น้ำมัน สงพระสงเจ้า
เออ แม่น
กิน
จังว่าผมว่าคือหอม
แม่นเบิด แท้ เอาผัวเอาเมียเอากันผีกันปอบแม่นเบิด
ครับ ของมาแต่ฝั่งลาวบ่ครับ หรือของไทยเฮา
ของเฮานี่ละ
เออ มันคือหอมดีแท้เนาะ ผมว่าเนาะ โอ้
บ่มีฝั่งลาวดอก
นี่
ข่อยบ่ฝั่งลาว
ซิมบักแงวเราก่อน
มันบ่แงวก็ยังว่า
เอา มันเป็นบักอีหยัง มันคือหวานดีแท้
ยังว่าบักลิ้นจี่
บักลิ้นจี่น้อย ซิมอีกจักหน่วยก่อน บ่มั่นใจ
อย่าว่าบักแงว อย่าว่าบักลิ้นจี่
บ่ มันคือจังบักแงวน้อยบ้านเฮาเนาะ
บ่แงว มันบ่แงว ก็ยังว่ามันบ่แงว
มันกลายพันธุ์บ่ครับ หรือจังได๋ มันคือเป็นอันนี้
บ่กลายอะ แนวของเขา แนวของเขาจังซั่น
แซ่บเสยพี่น้อง
มาแจกแต่ข้าวโบราณ
เออ
หมากแงวเด้ หมากลิ้นจี่
ถุงจักบาทแล้วครับเนี่ย 20 บาทก็เลยสิได้ซื้อแล้วมันแซ่บ มันต้องซิมเนาะ บอกแล้วต้องซิมเนาะ เอาแม่ แซ่บของเราเด้อ
อันกองละ 20 สามกอง 50
เอ้ย ถุงละ 20 บาทเลยเนาะยายเนาะ ครับ ซื้อเมืองโลกครับ แซ่บอยู่เด้อ ปลูกเองบ่ครับต้นมันเนี่ย บ่มีใน หมากแงวไร้เม็ด หมากลิ้นจี่น้อย
เห็นว่าแต่หมากแงว
ได้ถุงหนึ่งแหละครับ หมากลิ้นจี่น้อย มาเฮา ครับ ว่าได้แกะกินเล่น พี่ก็แฮงหลายเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย พี่ก็บองไม้อ้อยไฟ
นี่ไป ไปเขาสอง
ไปเฮาพี่น้อง ครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้อง เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องไปเลาะอีกซอยหนึ่ง เพิ่นมีสองฝั่งครับ สำหรับตลาดสด เอ้ย ตลาดนัดเช้าวันพุธ อำเภอตระการพืชผลครับ ครับ ไปเลาะนำกันครับผม